สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับรายการรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี 100% นะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหารถกระบะนะครับ4ประตู Vigo Double Cab 2.5 ตัว E นะครับพร้อมหลังคา Carryboy เนี่ยผมขอนำเสนอคันนี้เลยกับ 2013 Toyota Vigo Champ 2.5 E Double Cab นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมาดูห้องโดยสารของเจ้า Vigo Double Cab คันงามคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยครับแอดมินแพนกล้องมาตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้นะครับเป็น central lock นะครับพร้อมกับ กระจกไฟฟ้าแบบ <coughs> โทษครับกระจกไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ อันดับต่อมาครับแอดมิน ตรงนี้นะครับ ปรับกระจกพับไฟฟ้านะครับ ปรับกระจกพับไฟฟ้าอันดับต่อมาครับดูเลขไมล์นิดนึงนะครับคันงามคันนี้นะครับ มาพร้อมเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่ากิโลนะครับแสนต้นๆนะครับแต่บอกได้เลยว่าคันนี้ service ครบทุกหมื่นโลสามารถดูประวัติได้นะเจ้าของเดิมนั้นเข้าศูนย์ service ตรงทุกรอบอันดับต่อมาครับเบาะหนังแอดมิน เบาะสวยนะครับแอดมิน เบาะสวยไม่มีขาดไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยร้าวนะครับเบาะหนังเดิมโรงงานนะสวยๆเลย แอดมินครับมาดูตอนหลังนิดนึงครับแอดมิน อย่างตัวนี้เป็นกระบะ4ประตูนะ Vigo Champ Double Cab 2.5 ตัว E 4 ประตู เบาะหนังนะครับ นี่ผมสูง 179 นะครับ ผมรู้สึกว่านั่งสบายมากเลยนะ ไม่อึดอัดนะครับ คุณสามารถที่จะขนคนก็ได้ขนของข้างหลังก็ได้เพราะมีแคลรี่บอยข้างหลัง รถเนี่ยไมล์ 160,000 เข้า service ทุกหมื่นโลนะครับเข้า service แบบจัดเต็มนะครับไม่มีกลิ่นบุหรี่ไม่มีการรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วม รถคันนี้ผมพูดได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นเกรด AA เลยทีเดียวนะครับอันดับต่อมาครับ เพดานสวยนะครับ ไม่มีรอยเขม่าบุหรี่เนื่องจากเจ้าของนั้นไม่เป็นคนที่สูบบุหรี่เลยนะไม่เป็นคนที่สูบบุหรี่เลยกลิ่นในรถหอมสดชื่นเลยราวๆกับรถใหม่เลยทีเดียวนะ รถสวยหน้าเดิมหลังเดิมซ้ายขวาเดิมหมดเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 กว่ากิโลเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลนะครับเปลี่ยนตามกำหนดผมมั่นใจ โอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมาดูตอนท้ายของเจ้า Toyota Vigo Double Cab นะครับ 2.5 ตัว E คันงามคันนี้นะครับว่าสภาพเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกครับรถคันนี้นะครับมีหลังคาแคลิบอยเสมอเก่งนะครับ คำว่าแคลิบอยเสมอเก่งเนี่ยข้อดีก่อนเลยนะ คุณสามารถไว้บรรทุกของเล็กๆน้อยๆนะครับ พาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็สามารถบรรทุกได้เนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีอันดับต่อมาครับเราดูภายในของเจ้า Vigo Champ Double Cab คันงามคันนี้นะครับว่าสภาพเป็นไงบ้างเจ้าของเดิมผมบอกได้เลยว่า ใช้งานดีมากๆเลยนะ liner ยังสวยใช้งานไม่หนักสภาพดีนะครับตะเข็บ ตอนท้ายเนี่ยสวยนะครับแอดมินช่วยดูตรงนี้นิดนึงนะครับนี่แอดมิน ตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้ สวยนะตะเข็บเดิมนะครับ ด้านขวาสวยเช่นเดียวกับด้านซ้ายครับแอดมินตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับแอดมินตะเข็บเดิมอาร์คสวยนะครับไม่เคยทำสีเลยนะเดิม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 โอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาดู ห้องเครื่องของเจ้า Vigo Champ Double Cab 2.5 ตัว E 4 ประตูคันงามคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเลยครับแอดมินสิ่งที่เราเห็นในกล้องก็คือ ห้องเครื่องสวยมากๆนะครับเนื่องจากเราให้ความสำคัญตรงนี้นะครับเราอยากให้รถของเราใกล้เคียงกับป้ายแดงมากที่สุดนะครับ เรื่องความสะอาดก็ถือว่าเป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่เราคำนึงอยู่เสมอนะอันดับต่อมาดูคันหน้าครับแอดมิน คันหน้าเดิมนะครับ เช่นเดียวกับคันล่างก็เดิมเช่นเดียวกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือน้ำท่วมนะครับตรงนี้วีโก้นะครับคุณลักษณะเขาจะต้องมี เลข ตรงนี้อยู่นะ เลขอยู่นะครับอันดับต่อมาครับดูตรงเพจนิดนึงครับแอดมินเพจสวยนะ เพจสวย รีเวทเดิมโรงงานเครื่องหมายมอก.มีอยู่แปลว่ารถคันนี้เดิมเดิมเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือน้ำท่วมอาร์คเดิมเช่นเดียวกันครับแอดมิน เช่นเดียวกับด้านซ้ายครับแอดมินรถสวย นะครับที่นี่เราให้ความสำคัญกับการหารถยนต์เข้ามาในบริษัทของเรานะครับรถยนต์เราต้องหารถสวยๆเพื่อให้ลูกค้านะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมสวย นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถคันนี้ไมล์ 160,000นะครับ เข้าศูนย์ทุกหมื่นโลเปลี่ยนชิ้นงานตามกำหนดนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องปกตินะครับผมเรามาว่ากันถึงที่ราคาเลยดีกว่าครับราคาอยู่ที่ 345,000 บาทใช่แล้วครับราคาอยู่ที่ 345,000 บาท ผ่อน 6 ปีจะตกราวๆที่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผ่อน 6 ปีราวๆ 7,000 กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตยอดจัดยังคงได้สูงเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่แน่ใจว่าฉันเครดิตดีหรือไม่ติดบูโรหรือเปล่าลองมาคุยกันก่อนครับเงื่อนไขขอให้เป็นตามไฟแนนซ์และขอให้ข้อมูลชัดและตรงตามความจริงด้วยนะผมจะได้หาทางออกให้ท่านได้นะครับออกรถที่นี่ท่านได้อะไรบ้างอย่างที่เราเคยให้มาครับ1คือฟรีดาวน์นะครับข้อที่2คือฟรีประกันนะครับข้อที่3นะครับฟรีค่าดำเนินการเช่นเดียวกับค่าจัดเราก็ฟรีให้ด้วยกันนะครับแล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉินนาน1ปีหรือ 10,000 โลเช่นเดียวกันนะครับฟรีบริการฉุกเฉินนาน1ปีนะครับ แล้วก็ฟรีบริการจัดไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านหรือที่ทำงานเราก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะครับงั้นสำหรับใครที่ต้องการลองรถคันนี้ลองขับ test ได้หรืออยากจะมาดูด้วยสายตาของท่านเองท่านติดต่อเราเข้ามาครับกับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี 100% สวัสดีครับ